วันนี้เป็นวันดีวันที่เธอทุกคนได้มีจิตอันเป็นกุศลใหญ่ ได้ประโยชน์ในการเข้าถึงซึ่งรัตนะอันเป็นที่พึ่งอันยอดเยี่ยม ที่มีจิตใจเคารพเลื่อมใส ขอให้ความดีเหล่านี้จงคุ้มครองรักษาเธอ แรงสัตยาธิฐานแห่งเราที่เราได้กล่าวต่อหน้าครูบาอาจารย์ก็เพื่อให้เธอทั้งหลายได้รับความร่มเย็นเป็นสุขและก็รับผลในการประพฤติปฏิบัติ โดยปราศจากสิ่งที่เป็นโทษ และก็ให้ผลของการที่เข้าถึงในอริยมรรคอริยผล เป็นไปด้วยความสมบูรณ์และบริบูรณ์ไม่มีสิ่งใดเป็นเรื่องขัดตกบกพร่องอะไร ก็ขอให้แรงสัตยาธิฐานแห่งเราที่เรากล่าวไว้ต่อครูบาอาจารย์จงเป็นเช่นนั้นตลอดกาลตลอดสมัยต่อเธอทุกคนทั้งหลายตลอดไปจนกว่าเธอจะก้าวเท้าถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ
กราบพระพร้อมๆกัน